สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูยายอ้อย สุพรรณีใหญ่ปางแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูยายนะคะ คุณครูสงัดอินยาศรีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูน้อยอมรรัตน์พันนกค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ฟังเรื่องบ้าน ที่มีลักษณะต่างๆกันจากคุณครูโต้งแล้ว เด็กๆคิดอยากมีบ้านในฝันแบบไหนคะ ครูอยากแนะนำบ้านอีกลักษณะหนึ่งก็คือ บ้านแพค่ะ ค่ะ นี่คือบ้านแพ บ้านดินค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ บ้านดินค่ะ บ้านฟางข้าวค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ บ้านไม้ไผ่ค่ะ บ้านไม้ไผ่นี้ตัวบ้านทำจากไม้ไผ่นะคะ หลังคาบ้านที่ก็ มุงด้วยหญ้า ก็ได้ หรือว่า มุงด้วย ไม้ไผ่ก็ได้ สังกะสีก็ได้ บ้านลักษณะนี้เด็กๆจะเห็นอยู่บ่อยๆ เวลาเด็กๆเดินทางไปไหนมาไหน หรือบางบ้านอาจจะไปสร้างบ้าน ไม้ไผ่นี้ไว้ที่ทุ่งนาของเด็กๆก็ได้นะคะ ดูแล้วสวยน่ารักดีนะคะ ทีนี้ที่บ้านเรานะ มีสมาชิกอยู่หลายคน ก็ทุกคนมีหน้าที่ต่างกัน เด็กๆเคยช่วยงานบ้านพ่อแม่ทำงานอะไรบ้างคะ เด็กหญิงสงัดอินยาศรีช่วยทำอะไรคะ
ช่วยแม่ ถูบ้านค่ะ
ช่วยแม่ถูบ้าน เด็กหญิงน้อยล่ะคะ
ล้างจานค่ะคุณครู
เด็กหญิงสงัดทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางวันก็ซักผ้า ช่วยคุณแม่ค่ะ
อ๋อช่วยคุณแม่ซักผ้าเด็กหญิงน้อยล่ะคะ
ปลูกต้นไม้ค่ะ
อ๋อช่วยคุณแม่ปลูกต้นไม้ เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกน้ำเก็บเสื้อผ้าใส่ตะกร้า งานเบาๆก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ทีนี้งานที่อยากทำในบ้านของเด็กๆนะคืองานอะไร เพราะเหตุใดถึงอยากทำงานนั้น เด็กๆช่วยตอบคุณครูหน่อยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะ คือเพลงบ้านอยู่ไหน ค่ะ แต่งโดยอาจารย์ศรีนวลรัตนสุวรรณ เชิญเด็กๆชมได้เลยนะคะ เด็กๆคะ หลังจากเด็กๆชมเสร็จแล้ว เด็กๆก็ ไปลองทำท่าทาง เหมือนอย่างคุณครู หรือว่าเด็กๆจะไปทำท่าทางตามจินตนาการของเด็กๆก็ได้ นะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วย ก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็ทั้ง3คนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ